แต่ด้วยความหึงหวงจากมิตร สไบผืนโปรดของเธอจึงถูกสาป เมื่อสวมจะเปียกเย็นตลอดกาล ตำนานผีสาปสางนางสไบ ผ้าที่ไม่มีวันแห้ง เธอเคยเป็นนางในวัง ผู้งามเลื่องลือจนใครๆ อิจฉา แต่ด้วยความหึงหวงจากมิตร สไบผืนโปรดของเธอจึงถูกสาป เมื่อสวมจะเปียกเย็นตลอดกาล แม้แดดจะแรงเพียงใด และในคืนที่เธอถูกใส่ร้ายจนจบชีวิต สไบนั้นกลายเป็นของเธอตลอดไป วิญญาณของนางสไบจะปรากฏเมื่อมีหญิงใดสวมสไบผ้าไหมกลางคืน และหากผ้าชื้นโดยไม่มีฝน เสียงหวีผมจะดังขึ้นช้าๆ ใกล้ต้นคูนเก่า อย่าหันกลับ อย่าเอ่ยชื่อเธอ และอย่าแม้แต่คิดว่า ข้าก็สวยกว่านาง เพราะเธอจะปรากฏตรงหน้า พร้อมคำถามสุดท้ายที่เย็นเฉียบว่า เจ้าจะใส่สไบผืนนี้แทนข้าไหม
โปรยูสใหม่พิเศษเพื่อคุณ สมัครวันนี้รับเพิ่มทันที 50% แต่ฝากได้ไม่เกิน 300 บาท ทำเทิร์น 10 เท่า ยิ่งฝากมากยิ่งได้มาก สมัครได้เลยที่ @789steps.